ตายละ <laughs> ฉันไม่ได้มะมะมะแบบ บอระพึดเอ้ย ไม่ใช่บอระพึดบอระเพ็ดแช่อิ่มค่ะทุกคน อืม ไม่มีกลิ่นอะไรนะ ดูดิ โอ้ my god ลูกอะไรกัน เหมือนหนอนเลยอะอืม อืม texture มันคล้ายๆมันน่ะทุกคน อืม ไม่มีความขมเลยค่ะ มีแต่ความหวานอย่างเดียวเลยทุกคน แล้วนี่เขากินเป็นยาหรือกินเป็นขนมกินเล่นค่ะ อืม เหมือนกินมันเชื่อมทุกคน อันนี้ไม่มีความ ไม่มีความขมเลย